โอ้เปาเปาโอ้โหป้าคิดถึงจังเลย คิดถึงป้าเปล่า
คิดถึงมาก
อ๋อมาเล่นน้ำ
เปา
นี่
อะไรนี้สิ
อ่ะเป่าเป้ลองดูแล้ว
เดี๋ยวรอฉีดวัคซีน
อืม
อุ้ยแบบแม่มีความสุข
สวยก็สวยจริงๆอะไรวะ
ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
ระวังอย่ากินน้ำนะบอก ไหนหันมาสิหันมาผาป้าสิ
ป้าแม่ยิ้ม
อ๋อ ยิ้มมาสวยก็สวยจริงๆอย่ากินอย่ากินปิดปากไว้ปิดปาก
ปิดปากไว้
อืมอ่ะอ่ะโอ้โหคนนี้ดำน้ำเก่งแล้วนะ อย่าว่ายเป็นหนอนสิ อ๋อดำน้ำเก่ง Ready
Go
Ready เอายืนดิถ่ายถ่ายแบบอันนั้น อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
Ready go Ready go
Ready
ซี่แล้วนะ
ไหนไหนขอดูฟันนะยิ้มหวานสิ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้ป้าดูก่อนชี้กันอีชี้เป็น
อ๋ออยากอยาก โอ้ โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ บางงอกอดคอโยกเยก นกเอียงเอ้ย มาเลี้ยงควายเท่า ควายกินข้าวนกเอียงหัวโต จับต้นโพ ร้องไห้อะไรอะเอาอะไรไป โดดอะคะ แม่ เรียกป้าหน่อยสิคะ เรียกป้าหน่อยสิคะ
เป็นเรียกป้าก่อน ป้า
ป้าหน่อยสิคะคนสวยฮะดังดัง ดังดังๆหน่อยสิคะ
ป้า
ป้าป้าจ๋า
เรียกเปล่าสิคะ มาเดินมา
ร้อนนะป่ะเดินมา โอ้ยขามันจะร้อน เดินมาเดินมาขาร้อนนะป่ะเดินมา เดิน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 พวกเราเดินเพื่อนหญิงเพื่อนชายเอาเดินมาร้อนไหมขาร้อนไหมเดินมาเดินมา เดินเร็ว
เดินไปหาแม่ไปเดินไปหาแม่ไปแล้วนู่นไปแม่แม่ไปแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เดินเก่งนะ
มาม่าก่อนมาม่า มาม่า
โอ้เดินเก่งอ๋อกินทุเรียน อ๋อให้เป้กินอย่างที่เลยเหรอ พี่พี่ป้อน พี่ป้อนทุเรียนน้อง ฮึฮึ ฮึฮึเปิดหน่อยค่ะเอามาให้ป้าเอามาให้ป้าลูกเอามาให้ป้า อ่าลูกเดินเอามาให้ป้าอ่ะ เก่งมากนะ เป้โทรศัพท์หาใครคะ เป้จะโทรหาใครคะ มือกาวจริงอ๋อโอ้ยหล่นใส่เท้านะ หล่นใส่เท้าจะเจ็บนะ ให้ป้าเปิดให้ใช่ไหมใช่ไหมคะ อ๋ออะไร อะไรอ่ะ พูดสิพูด อืม ฮัลโหล เอาใครร้องไห้ เอาเสียงใครร้องลอก เสียงใครร้องอยู่ข้างนอกว่ายน้ำเสร็จกันแล้วนะคะ สาวๆว่ายน้ำบ้านป้าเสร็จแล้วนะคะ
ไหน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  ไหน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 